ก็กลับมาพบกันอีกแล้วครับ TUI TV นะครับผม คลิปนี้ผมก็นะ จะมาเล่นเกม GTA San นะ GTA San ใน มอดอนิเมะนะ มาถึงกับแปลงร่างแม่งเลยมันได้ โย ไปเปลี่ยนสกินมันนะแปลงร่าง มิกุไหม มันก็น้อยอยู่นะแพ็คเนี่ย แพ็คมอดเนี่ย มันดีแค่ภาพอะ แต่ผมปรับภาพสวยไม่ได้แม่งหลุด ก็เอาเล่นกากๆไปก่อนนะ อ้าว เป็นไงแล้วล่ะ สาวเรือรบ สาวเรือรบนี่ไง เนี่ยแหละ โซเซิร์ตก็ลงมาครับ หมัดเทวดา เล็กอย่างเงี้ย เล็กอย่างเงี้ยจะลายนิดน้อง ลายนะเว้ย <laughs> เล่นแม่งทับพังมัน เอ้ย ตัวคนอื่นก็มีแบบ อย่างเงี้ยด้วยนะ ลงสกินอะ ตัวมันเล็กจังวะ อีแคะ <laughs> เอ้ยทำไมมันทำไรอยู่เนี่ยแม่ง เอ้ยรถติดอะช่วย เดินทางดีๆล่ะ <laughs> ช่วยเหี้ยอะไร แม่แบบ ไม่โหดอะ รถสักคันก็เป็นไร รถก็ลงมานะ รถแบบ แบบอย่างเงี้ย เนี่ย ไม่ได้มีคันเดียวนะ ลองขับแต่ละคันกัน โอ้โห ลองเครื่อง ว้าเงี้ย เครื่องเก่งอะ เอ๊ะ ทำไมหูกระต่ายมันทะลุอะ โอ้โห เฮ้ย สปอนบ๊อบมายังไงวะ เยี่ยมนะ ไปเยี่ยมนะ เฮ้ย สปอนบ๊อบ มึงอยู่ในทะเลไม่ใช่เหรอ โหดนะเนี่ย โอ้โห ต่อยทีไม่หารถเลย จะต่อยรถไฟกระเด็นมั่งวะ เข้าใจไหม กูนึกว่าไอรอนแมนครับ เฮ้ย ไอ้นั่นเคน <laughs> เคนมึงขับรถอะไรแถวนี้วะเหี้ย อ๋อบึ้มเลยครับรถ ว้าวความโหดร้ายของสาวน้อย เฮ้ย นี่มัน ดารานักร้องของอนิเมะเรื่องอะไรไม่รู้ลืมชื่อ ช่างมัน ไอตัวที่ผมเล่นอยู่ก็เป็นเรื่องไอเรือรบซาโมเอะนะ ไอลุงหา นะรวด เยี่ยมแล้วครับนะครับ โหดนะเว้ย วันไหนอ๋อ วิ่งทางวิเศษแล้วครับทางรถไฟ ขึ้นแม่งไงทางอะไรไม่รู้อ๋อ สนามบาส ว้าวลวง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 ว้ายลวงลวงลวง ลวง เฮ้ยจะว่าไปมอไซค์มันมีอยู่นะเฮ้ยดูท่าดูท่า ลงมาสิลงมาสิ นี่ มิกุมั่งดีกว่า มิกุมิกุลูฟี่ก็มีนะ ลูฟี่ก็ได้ เดี๋ยว จะเอารถลืม ลูฟี่หลงแบบ มาติดเกาะที่เมืองนี้นะ <laughs> เฟอร์รี่แหละครับลายแบบยังสวย เนี่ย ยิงมีเนตัสด้วย มีไหมเอาไม่ออกเหรอ อ๋อเอาออกไปแล้ว ปกติมันจะมีไฟแลบๆออกมานี่ผมลบไฟล์ไปให้มันเล่นแบบไม่หลุดเนี่ย ไม่เป็นไร มัดแพ็กเนี่ย ที่แรกเนี่ยถ้ามันลงมาจะสังเกตว่า มันไม่มีสูตรมาให้นะต้องลงเอง อ้าวลงมามีเรื่องอย่างเงี้ยเดี๋ยวอ้าวมาเดี๋ยว โอ้โห มึงดูมันให้อยู่กลางแล้วพี่อะไรพี่ซาสึเกะ ไงเจอมันเดี๋ยวจอดเลยไงโหดกับลูฟี่อะโหดกับลูฟี่อะไหมไหมอะไหม ไหมอะ ลูฟี่มาฟังเว้ยเข้าหัว500 ล้าน อ้าว รถแม่งไปดาวรามเอ็กแล้ว นี่ นอนเที่ยวเมืองมันๆเลยฮะ อ๋อไอ้ขับรถไม่ได้เที่ยวเมือง ลูฟี่มันต้องอยู่แบบแถวทะเลดิ โอ้โหแมปทำไมยังสวยอะยอด ต้องไปทางโน้นนะครับ ผมอ้าว แต่ทางไม่อำนวยครับ <laughs> คือคุณต้องกลับทาง เอ้ยเอ้ยอ่ะ อ้าว ซื้อที่ไหนมาวะในรถ <laughs> เอ้า มันติดบั๊กอะ นี่ประตูอ่ะ มึง <laughs> คือมึงแรงเกินนะมึงเลี้ยวไม่ได้เลยอะ <laughs> มึงเลี้ยวแล้วมึงวนเลยอะ หัวแม่งแลบออกมาแต่หมวกอะ โอ้ เล่นได้อย่างงี้ก็สุดยอดแล้ว โอ้โคตรจะดีเลยตีเล่นหลุดแล้วเดี๋ยวช่างมัน อย่าไปสน เมืองชนคือต้องไปทะเลเขาบอกอ่ะ นี่ต้องเลาะข้างไว้ เอ้า ขับยากที่ผาย ถ่ายละใครไก่ย่างถ้ารถ อ้าว โทษทีโทษทีโทษทีอ้าว เอ๊ะก่อเรื่องนั่นแหละ โอ้ โห หายรถไหม ไปแล้วครับเป็นลูฟี่กันเถอะรถยุบเป็นนะเว้ย นั่นไงพูดอย่างไม่ขาดคำ โอ้ยยังอืดๆอยู่เว้ย เฮ้ยไม่ใช่ดี อ้าว เนี่ยอาสามาเดินเล่นเลยเว้ย เปลี่ยนคันเปลี่ยนคัน คันนี้มันไม่ work แม่งไหม้ไปแล้ว ดีจัด ฟรีมันต้องเยอะใช้หาด เครื่องบินนี่มาหมดเลยไป นี่ รถอะไรไม่รู้คือรู้มีหน้าที่ขับอย่างเดียว ตำรวจไม่กล้าหา ไม่กล้าหือหาวิ่งมาละ เอ้า ประสบปัญหามาก็เหยียบแม่งเลยมึงขวางเองใช่ไหมได้ กูโดนจับ ลูฟี่โดนจับ คือแบบ โทรศัพท์มันเริ่มแล้วมันสัมผัสสองจอไม่ได้ ยกเว้นตอนวิ่งกับตอน ยกเว้นแค่ตอนวิ่งนะ แม่กวนตีนจริง เดี๋ยวดิรำคาญว่ะ มึงไปทำอะไรมาเนี่ย ถล่มผักกองพักแน่เลยกูจะถล่มกองพักก่อนเลย เออเนี่ยหยุดสักที เก็บตังค์มาเลยนะ เออ เปิดรถมาใหม่ก็ได้ ไอ้ก็ปิดตำรวจจับนะแต่แบบลืมไปแล้วหันไหน นี่โอ้โหดูล้อแม็กยังใหญ่ เสียงรถเสียงรถ อ๋อเนี่ย แสบหูไม่หายเลยเสียง หน้าที่คือทะเล ไปหาเรือซันนี่เลย เอ้า โห เอ้ยทำไมหน้ารถเป็นไงวะ แยกหน้ามันเป็นฟอร์รารี่เลยนะครับ คือตอนนี้มันกลายเป็นหน้าแบนไปแล้ว เจ๊กะโว้ย ถึงจะแสบหูเลยทีเดียวอ่ะถึงแล้ว ที่เหลือแค่ขี่เข้าไปตรงๆ เฮ้ยลงวันลงวันเฮ้เฮ้พี่ชายลงวัน มึงวิ่งเลยเฮีย เออ โอ้ยถึกไว้ถึกไว้ จะไปไหนเดี๋ยวเอง เป็นเนตรอะไรวะหน้าดวงจันทร์นะ ทะเล เบื่อเป็นลูฟี่แล้ววะ หลายๆตัว มันมีหลายตัวต้องเล่นนี่แบบหลายตัวเอส อาคาฮิโนะ แฮนคลับ โอ้โห นี่มันโรบิน ที่สำคัญคือ ไม่ใช่ตรงนั้นครับตรงนี้ ไม่ไกล โอ้ เป็นโลกแหละ เป็นโลกแหละ เอ้า ทำไม มานี้ ถ่ายมุมดีๆมุมดีๆ มาดิมาเร็วเร็วต่อยต่อยต่อยนะ โอ้ยโอ้ย ทำไมเสียงเป็นผู้ชายวะ ไอ้เหี้ยกระเทย ให้ดูมือแบบแบมือ แมวแมวถ้าตัวที่มันแบบ เซ็กซี่กว่านี้นะ โอ้ยชุดคริสต์มาสเลยอ่ะ มันเลยคริสต์มาสแล้วดิ ไอ้มึงดูท่านวดขาว แม่งทำแบบ เป็นพวกตัวผู้หญิงอยู่นะ ทำท่าแบบตัวผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย กันดำเลยอ่ะ ตัวมันใหญ่ไปฮะ ปอนบ๊อบ งกุลกูเล่นไม่ได้เว้ย เฮ้ย นี่ไข่ฟะ นี่ด้วยโอ้โหแต่แบบ โอ้โห กระต่ายกระต่ายเงี้ยถ้ามีในป่านะกูจะจับมันแล้วก็แบบ หมดป่าเลยอ่ะมีอยู่ตัวจับไม่หมดป่าเลยด้วย จะวิ่งทำไมวะเนี่ย เฮ้ย แล้วทีผมฉลาดน้อยครับ โง่ โง่ เครื่องบินไม่ติดโอ้โหนี่โอ้โหนี่เลยครับ แฮ่ แว้นนี่คือ อ๋อเนี่ย เสียงรถทีแสบหูใช่ไหมอย่างเงี้ยนี่เบาประมาณนี้ฮะ โอ้โหไปแล้วครับผม ทนมากที่ออกกำลังกายนะ ไม่มีคนแหละอะไรวะ ไปฟังอันนี้ก็ ทางลัดก็ขึ้นเลยอ้าว คนละที่คนละที่ที่ยังไม่ถึง ไม่ลงไม่ลง มันเป็นส่วนที่ลงไว้นะลงยากนอกจากรถมาชนอะไร สวนสนุกสวนสนุก ท่องเที่ยวสวนสนุกอ้าว อ๋อ เฮ้ออ้าวเสียงยายอ่ะไอ้เหี้ยกระเทย ไม่ถึงเลยขับรถกากใช่ไหมเลย ซื้อจากไหนเนี่ยรถอ่ะ เอ๊ะเมื่อกี้ใครวะ นารูโตะเปล่าวะ นารูโตะไอ้ลางหมดเก้าหางอะไรงงงงเขา ใช่ไหม มาลองสู้กับเขาหน่อยฮะ เนี่ยตายโคตรง่ายเลยโห ดูไอ้เนี่ยอย่านะเว้ยกูนี่ ไซตามะเลย อยากให้แป้งก็ได้อะ ไซตามะ มันเข้ากว่าว่ะไซตามะ นี่เอา นี่ เอ้ย เฮ้ย ไซตามะมันหน้าแบบ มัน กูลบอะไรไปเนี่ยมันหน้ามันเป็นผู้หญิงไปแล้วอะ เฮียใส่ จริงหน้ามันเป็นไซตามะเลยนะแต่แบบ ลบอะไรไปบางอย่างก็เลยเป็นอย่างเงี้ย ช่างแม่ง ยังไงนี่ก็ไซตามะ ขอบไปไหน ไม่ต้องบ่นนะครับ ไม่ต้องบ่นเลย โทรศัพท์มันกากก็อย่างนี้แน่ โอ้ยอะไรหมัดเดียวจอด มาแล้วครับผู้บรรดุ ความยุติธรรม เอ้าต่อยไม่โดนต่อยไม่โดนครับ หมัดเดียวจอด <laughs> ลงทะเลกันเลยทีเดียว เกลียดคนดำเกลียดคนดำ โหหนังไอ้โคตรชิวอะทีบทีนี่ไปพิโลกมัน อยู่ดีๆก็บินหัวหลุดเลย อ้าวเราเจอนารูโตะโอ้โหนารูโตะแม่ง มันเก่งไงใช่ไหมหนีเลย โว้มึงแยก เงาทิ้งไว้นี่หว่า เรามาสู้กับ ไซตามะหน่อยดิ ไซตามะ รู้จักไหมไซตามะ ไง ใครก็สู้ไซตามะไม่ได้เว้ย อ้าวถึงก็มอบอะดูแบบ อะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเจ้านักสาว ขอพี่โหลเอารถหน่อย เฮ้ยตำรวจเปิดตำรวจเปิด กูโดนตำรวจจับอีกแล้ว เฮ้ยเหนื่อยแล้วหลุดจนได้ เอาละงั้นก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับที่รับชม